ถ้าจะรอดูอีกก็ต้องรอตอนเที่ยงนะครับผม ตอนเที่ยงก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะผมเครื่องบิน เดี๋ยวเรามาฟังดูเสียงใกล้ๆว่าจะเสียงดังหรือเปล่านะ
ขออนุญาตคุณแม่บุญได้ยินเสียงนะครับ ที่บ้านบอลนะครับ ให้มาที่บ้านบอลนะครับ แยกเข้าไป
ภารกิจในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะครับ เครื่องบิน Peacemaker ของเราเนี่ยมีการขนเสบียงและเวชภัณฑ์นะครับให้กับพื้นที่กันดารได้ด้วย
ครับ สามารถทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ในกรณีที่
คือประเด็นคือบินวนบินผ่านมารอบหนึ่งแล้วก่อนจะกลับมานี่ก็ หลายนาทีอยู่นะครับ <laughs> ต้องบินวนกลับมาที่เดิมนะ ก่อนจะตั้งลำได้โคตรนานเลยครับ
เป็นเครื่องที่ลายบินครับบอส เป็นตรงข้างหน้าเครื่องเนี่ยจะเป็นปาก ฉลามใช่ฮะเป็นปากฉลามด้วย
โอ้อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตามา
แล้วก็เป็นผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่แม็กเกอร์ของเรา